นี่ก็เป็นเสียง ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วนะครับน่าสลดใจนะครับตอนนี้กำลังเคลื่อนศพมานะครับ นู่น คณะอสมนะครับก็ มารอรับ ต้อนรับ ขบวน ทั้งสามนางฟ้านะครับ นี่ ตั้งแถวให้ เป็นระเบียบ เรียบร้อย เท่าๆกัน <laughs> บรรยากาศนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็นำนักเรียนชั้นป .4 นะครับเพื่อนๆ ในห้องของเขา มา เอาป .4 ก่อนนะครับป .4 แล้วก็ป .5 นะครับมาจัดแถวเลย มาลูกมา
กันผู้เพิ่นน้อยเนี่ยนะ
ไปเลยไปต้อนรับเลย นี่
เพียงโฮมก็ได้ลูกยังเพียงโฮม
เพื่อนๆกระเป๋ากระเป๋าเอาไว้เด้ ย่านแต่กระเป๋าเสีย
มาถึงแล้วหาร ไม่งั้นมันไม่ได้
โอเคครับตอนนี้ขบวนก็เคลื่อนมาแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ มาแล้ว ออกไปนู่นเลยครับ นี่ น้องฟ้าฝน นี่ขบวนนะครับ นี่ก็เป็นพี่เป็นเพื่อนนะครับเพื่อนเบื่อบวชส่ง เป็นเพื่อนอยู่ชั้นป .5 ครับ นี่ ก็จะเป็นบรรยากาศที่โศกเศร้า เสียใจ น่าอนาจใจยิ่ง แววตา นี่ก็เป็นเพื่อนๆมารอรับ เป็นขบวนทั้ง3คนเลยนะครับ ไปข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ให้ห่างกันหน่อยเด้อห่างกันหน่อย สวัสดีครับ ชะลอก่อน นี่ก็เป็นขบวนของน้องฝน แม่กับพ่อนะครับ นี่คุณแม่กับคุณพ่อก็ถือ ภาพครูนะครับ เป็นผู้นำจูงมานะ เศร้าโศกอาดุลเสียใจยิ่ง นี่ก็จะเป็นคุณยายของน้ำฝน นี่ก็ เป็นขบวน ที่ 3ครับ มาแล้ว มาส่ง น้องน้ำฝนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ นำร่างผู้วายชนนะครับมา ในช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับ นี่ก็จะเดินอ้อม เมรุชั่วคราวนะครับ ที่สร้างขึ้นสำหรับ ให้กับ นางฟ้าน้อยทั้งสามนาง ตอนนี้กำลังปรับขบวนนะครับ นี่ครับ เวลา ในช่วงนี้แดดมากเลยนะครับ แดดร้อนเลยทีเดียว บรรยากาศนะครับ อยู่ในโดม
ครับช่วงนี้ ครับ ในทาง ญาติพี่น้องของเฮาก็มาฮอดกันหลายแล้วเนาะนะครับ เพื่อมาส่งสการในมื้อนี้นะครับ ทั้งลูกหลานนะครับที่เพิ่นจากไปนะครับ ครับจากนั้นแล้วก็มาฮอดแล้วก็หาบ่อนนั่งเด้อนะครับญาติพี่น้อง เพราะว่าสิมาจากทางภาคใต้ภาคไกลก็ดีนะครับ ครับ ในช่วงนี้ก็กำลังแห่ รอบกองทองอยู่นะครับ ครบสามรอบแล้วจึงได้นำ หีบทองหรือว่านำน้องนะครับเข้าไปทางในนะครับ เข้าไป ที่เอาวางทางใต้ก่อนนะครับ บ่ทันได้เอาขึ้นกองทองนะครับ เพื่อจะได้ รักษาแล้วก็ล้าง ของก่อนเนาะ นะครับ
ครบสามรอบแล้ว
ครับ ลูกหลานผู้ที่มาใส่น้ำนะครับ
ครบสามรอบแล้วนะครับ
มาจากทางจังหวัดก็ดี ทางอำเภอก็ดี ทางตำบลเฮาก็ดีนะครับ
อันนี้ก็จะเอาโลงศพไปใส่ในกองฟอนนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลัง เอาโลงศพนะครับ ไปวางไว้ บนกองฟอนนะครับ ที่จัดเตรียมไว้นะครับ ร่างที่หนึ่งไปแล้วนะครับ คือน้องฝน น้องฟ้า ต่อไปก็ น้อง ฝนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ฟ้าฝนน้ำ ตัวนี้เป็นน้องน้ำครับ หนึ่ง สอง สาม
หัวไปต้องพูด
ระวังระวังยกยก เป็นบรรยากาศที่
ครับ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 เดินโยน แล้วลาคอไทยว่าอาจารย์เพื่อนล่างที่หลัง แม่นว่าถูกต้องถูกต้อง
เด็กหน่อยเขาเบิ่งทางสุดท้ายหมู่พวกเขา
โอ้ย ให้เพื่อนนะครับเนาะคุณครูได้มาดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย นี่คือบรรยากาศนะครับ มาชม ตอนนี้กำลังเดินมาดูนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งกันเจ้าได้สับใส่เอ้ย
นี่ มาดูครับมาชมมาดู
ไปเท่านะก่อน ไปเท่าใส่ดับป้อปีแม่น
เออซื่อๆนี่ น้องฝนนี่นอนหลับซื่อๆไม่ได้ตื่น
แม่น ผมยกยังอี
เออยังคือเก่าเลยมาลูกนะ ยังเหมือนเดิม
มันเดิม
เออ คือเก่า คือเก่าคือเก่า เหมือนเดิมนี่ครับ คือเก่ามันเหมือนเดิมเลยคือเก่าแค่ ดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายครับ
แม่น
โอ้
หลังมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ
ครับ
ผู้หนึ่งหุงข้าวผู้หนึ่งล้างถ้วยเสาร์อาทิตย์เขาก็
เออ อืม อืม
เสาร์อาทิตย์เขาก็ซักเสื้อผ้าให้ยาให้ปู
โอ้เนาะน้องฟ้ากับน้องฝน
ก็ไป ก็ได้นั่งไปให้สวัสดีค่ะยาทอบยาทอบยาทอบเป็นกินบากังยำเช้ามึงเรียกเอาอีหยังมึงก็เรียกเอากูเห็นเฝ้าท่านปูกูอยากลูก
เออ เออ ครับ โอ้เนาะ
แต่เฝ้ากินข้าวแล้วเฝ้ามาโรงเรียน7 โมงมาเลย
ครับ อืม
ก็ฝากปล่อยพ่อมันก็
อืม
นี่มันขี่รถมอเตอร์ไซค์ต่ำมันเขาสิพาสมองดี
เออ ครับ
ถ้าแต่
หมอพร้อมมาบอทได้
บ้าบ่ได้แล้ว
รถส้น
มันที่เขาชนมันเขาพารถ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่
เขาสิพาสมอง
พ่อของฟ้ากับฝนโอ้
ถ้าแต่ฝากมันนี่บอกถามข่าวลูกจักเทือเงินพ่อเคยฝาก
มาบ่ได้ครับมาบ่ได้ว่าสีมากอะ
พอมันช่างเวรทำกำลังเห็นเทวดาทันที
โอ้ ครับเทวดาเห็นอ่ะ
ทันทีเนาะ
โอเคเนาะยายเนาะ
พอแล้วแม่ใหญ่มันเอื้อยแม่มัน
โอ้ นั่น นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ สุดยอดจริงครับ ล้างหน้าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับร่วมส่งสักการ น้องฟ้าน้องฝนน้องน้ำครับ นี่ก็เป็นภาพที่ น่าเศร้าสลดเสียใจสวัสดีครับ นี่ที่บวชนี่คือน้องพีทครับน้องพีทก็เป็นบวช
ไป
จูนะครับ พาชมบรรยากาศเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ